สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมานะครับ ว่าโอลิมปิกลียงเนี่ยจะไม่ปล่อยตัวนักเตะไทยอย่างเอราวันกาดิเย่กลับมาแข่งขัน U20 ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายนะครับ ก็เป็นกระแสข่าวที่ไม่เป็นความจริงครับ เพราะว่าทางโอลิมปิกลียงนะครับทีมในลีกเอิงฝรั่งเศส ได้อนุมัตินะครับการเข้าร่วมการแข่งขันของเอราวันกาดิเย่นะครับอย่างเป็นทางการกับทีมชาติไทยชุด U20 ในศึก AFC U20 เอเชียนคัพปี 2025 เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวบินกลับมาแล้วนะครับ ซึ่งเขาจะกลับมาในช่วงวันที่ 9 ซึ่งจะบินตรงนะครับไปยังจีนสมทบกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเอราวันจะได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม 3 วันนะครับ ก่อนการแข่งขันแมตช์แรกกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ จุดนี้นะครับมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่า นักเตะที่อยู่ในทีมชาติต่างๆ ในรุ่นเยาวชนไม่ว่าจะเป็น U23 U20 หรือ U17 เนี่ย มันไม่ใช่การแข่งขันในฟีฟ่าเดย์นะครับ เพราะว่าเป็นการแข่งขันในแมตช์ที่ ทางฟีฟ่าจัดขึ้นเพื่อพัฒนาเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นเอเชียนคัพหรือว่าฟุตบอลโลก แมตช์ต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่อง ที่เราไม่สามารถจะไปบังคับสโมสรต้นสังกัดให้มีการปล่อยตัวได้ จะเห็นนะครับปัญหาเกิดขึ้นในช่วงโค้ชระคุมทีมเมื่อปีที่แล้วนะที่ไปแข่งขันเนชั่นคัพรอบสุดท้ายในรุ่น U23 ปี นะครับแต่เป็นสิ่งที่เราต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ครั้งนั้นนะเอราวันกาดิเย่ยังอยู่ในชุดเยาวชนของโอลิมปิกลียง ลียงก็ปล่อยมาให้เราครับ โอลิมปิกลียงปล่อยมาให้เรา และครั้งนี้ นะครับถึงแม้ว่า ทาง โค้ชนะครับคนใหม่เปาโลฟอนเซกานะครับของโอลิมปิกลียงเนี่ย จะถูกตาถูกใจนะครับเรียกนักเตะอย่างเอราวันกาดิเย่ขึ้นทีมใหญ่นะ ฟอนเซกาให้โอกาสเลย ในการเข้าร่วมทีมชุดใหญ่ของลียง ในการร่วมฝึกซ้อมในครั้งแรกทีมแรกเนี่ย แต่ปรากฏว่าทางลียงก็ยังส่งเอราวันกาดิเย่เข้ามาร่วมการแข่งขันกับทีมชาติไทยอีก นะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมว่า โอลิมปิกลียงเนี่ยให้ความสำคัญนะ แล้วก็ให้เกียรติประเทศไทยอย่างยิ่ง เพราะว่ามันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ และเอราวันเองขึ้นชุดใหญ่ของลียงแล้วเนี่ยจะไม่ส่งกลับมาก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงซ้อมเริ่มแรกอาจจะ มีการ ดูนักเตะ หรือว่าฟอนเซกาอาจจะทดลองทีมในชุดใหญ่ของเขา และไม่อนุญาตให้ เอราวันกลับมาก็ได้ แต่ครั้งนี้นะครับโอลิมปิกลียงสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศส ก็ยังปล่อยตัว เอราวันกาดิเย่กลับมาทั้งที่ไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เราหันมองนะครับว่าการให้ความสำคัญกับ ทัวร์นาเมนต์เยาวชนเรานะครับที่จริงแล้วเราก็ควรจะมีการปล่อยตัวที่ผ่านมาเห็นหลายครั้งครับที่นักเตะเยาวชนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวจริงในสโมสรเนี่ยก็ยังมีการปล่อยตัวกันยากนะสำหรับ สโมสรในแถบบ้านเรา แต่นะครับลีกเอิงลีกใหญ่ ลีกวันนะครับของฝรั่งเศส เขาปล่อยตัวนักเตะที่อยู่ในชุดใหญ่เขาเลยครับคือเอราวันกาดิเย่เนี่ยกลับมาร่วมในทัวร์นาเมนต์นะครับการแข่งขันฟุตบอลในรุ่นเยาวชน ซึ่งไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ จุดนี้ครับต้องขอบพระคุณนะครับสโมสร โอลิมปิกลียงเป็นอย่างยิ่งครับ ก็แน่นอนครับเอราวันกลับมาครั้งนี้ ย่อมนะครับจะสร้าง สีสันนะครับแล้วก็สร้างเกมใหม่ๆให้กับทีมชาติไทยชุดU20แน่นอนเพราะว่าทีมเราเล่นแบบประเภทหลังสามเนี่ยมันจะต้องมีนักเตะที่มีความ คล่องตัวและมีทักษะเชิงสูง ไม่ว่าจะเป็นในแดนรับเพื่อที่จะจ่ายบอลขึ้นบน นะครับแทงบอลขึ้นบนหรือลูกโยนนะ อย่างเช่น โกอุ้มเนี่ยฮะจะต้องมีลักษณะนั้นก็คือมีพรสวรรค์นะครับในการแทงบอลจ่ายบอล แล้วก็ต้องมีตัวผู้เล่นในแนวรุกอย่างเอราวันกาดิเย่เนี่ยจะเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำหรือจะเล่นเป็นปีก เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำตัวอะไรก็ได้ครับแต่เพียงแต่ว่าจะต้องมีทักษะความสามารถในการจับบอลจ่ายบอล แล้วก็มีการเข้าทำแล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนได้ในระดับที่เชิงสูง ซึ่งตรงนี้เราได้แน่นอนครับได้เอราวันมาแน่นอนแล้วก็ทีนี้ตัวนี้จะเป็นประโยชน์กับเกมของ U20 ชุดนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าเกมแบบนี้มันต้องใช้นักเตะที่มีทักษะความสามารถสูงนะครับ ดังนั้นนะครับไปครั้งนี้เนี่ยเราจึงมีความหวัง นะครับถึงจะเป็นความหวังเล็กๆแต่ผมคิดว่านะหัวใจของนักเตะไทย U20 ทุกคนเนี่ยจะสู้เต็มร้อยเต็มที่แน่นอนครับกับทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติเกาหลีและทีมชาติซีเรียเพราะเป็นโอกาสนะโอกาสในรอบหลายปีเลยที่เราจะต้อง ไขว่คว้านะโอกาสที่จะเข้าไปในฟุตบอลโลกเพื่อจะได้มีโอกาสแข่งขันกับทีมชั้นนำของโลกให้ได้ แล้วก็ตรงนี้เองครับ U20 บูล็อกชุดนี้นะทำผลงานได้ดีมาตลอดปี 2024 ในการแข่งขันนะทั้งอาเซียนคัพและอาโซเออร์ตอนนัดครับแล้วก็รอบแรกเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ย เราก็สร้างผลงานได้ดีมาตลอดครับครั้งนี้นะเป็นจุดสุดท้ายนะที่จะพิสูจน์คุณภาพของทีมชุดนี้เลยว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนโดยการเสริมทัพนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนที่มาตั้งข้อสังเกตว่านักเตะไทยโดยเฉพาะในรุ่น U17 ปีในปีนี้นะครับ 2025 และผมคิดว่านะมีรุ่น 20 ปีด้วย ในกลุ่มเด็กๆเหล่านี้แหละครับจะมีโอกาสไปฟุตบอลโลกในอนาคตได้นะครับมีสิทธิ์ครับเพื่อนคอมเมนต์มามีสิทธิ์ครับ และนักเตะเหล่านี้อาจจะได้ไปค้าแข้งอยู่ต่างประเทศในลีกใหญ่ๆในยุโรปด้วยในอนาคต เจริญรอยตามรุ่นพี่ครับอย่างสุพนัทเหมือนตาหรือเจ้าเช็คนะครับสุประโชคสารชาติซึ่งเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆกลุ่มนี้แล้วก็น้องๆกลุ่มนี้แหละครับ แน่นอนครับเป็นรุ่นที่ถ้าเกิดเราพัฒนาแนวทางการแข่งขันและการฝึกซ้อมนะครับในลีกไทยแล้วก็ในการเล่น ในฟุตบอลไทยเนี่ยให้เป็นแนวทางของ Japan Way อย่างเข้มข้นแล้วเนี่ย วิธีการทัศนคติต่างๆนี่สำคัญมากครับครอบครัวฟุตบอลต่างๆเนี่ย ถ้าเราพัฒนาไปอีกสักระยะหนึ่งผมมั่นใจครับเราได้ไปบอลโลกอย่างแน่นอน และระดับ ranking ฟีฟ่าของทีมชาติไทยเราต้องยกระดับขึ้นนะครับ ถามว่าที่เรามองเห็นตอนนี้นะน้องๆที่อยู่ในทีมตอนนี้เนี่ย ที่มีทั้ง นะครับนักเตะอย่างเอราวันกาดิเย่นะครับที่เข้ามาร่วมทีมอย่างโอลิมปิกลียงเนี่ย แล้วก็ยังมีนักเตะต่างๆในรุ่น U17 นะครับที่มาจากพรีเมียร์ลีกเนี่ย เรามีนักเตะฝีเท้าชั้นนำนะในระดับฟุตบอลในนานาชาติในระดับยุโรปลีกยุโรปเนี่ย มีมากกว่านี้ไหมมีครับ นักเตะในรุ่นอายุ 17-18 ปีนะที่มีโอกาสจะไปฟุตบอลโลกในครั้งหน้าเนี่ยที่อิชิอาจจะต้องได้เรียกตัวขึ้นมาในอนาคตเนี่ยยังมีอีกครับยกตัวอย่างเช่นมิสเอฟพิงนะครับผู้รักษาประตูลูกครึ่งไทยเนเธอร์แลนด์ วัย 18 ปีนะครับ เขาสังกัดสโมสรอูเทรคทีมชั้นนำในลีกเนเธอร์แลนด์ หรือเลียมมหาชัยนะครับฟูลแบ็กขวาลูกครึ่งไทยสวีเดนอายุ 18 ปีสังกัด สโมสรฮัมมาบี้นะครับในทีมในลีกชั้นนำของประเทศสวีเดนนะครับ เอนเดรียนสต็อกมานะครับปีกเชิงลุกลูกครึ่งไทยสวีเดนอายุ 19 ปี จากสโมสรมันโมนะครับทีมยักษ์ใหญ่ในลีกสวีเดน พิรวัตรฟินบาวนะครับเซนเตอร์แบ็กเจ้าของส่วนสูง 1.9 เมตรคนนี้เป็นนักเตะไทยเนื้อแท้นะครับมีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยเป็นคนสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีคุณปู่เป็นปู่บุญธรรมนะเป็นชาวเยอรมัน อายุ 17 ปีครับสังกัดสโมสรคาร์ลสรูในลีกเยอรมันแล้วเขายังติด มีรายชื่อในทีมชาติเยาวชนของ เยอรมันด้วยนะครับ และอีกคนหนึ่งครับคือคินตันซิมไบนะครับ แข้งแนวรับวัย 17 ปีถือ 3 สัญชาตินะครับอังกฤษซิมบับเว แล้วก็ไทยนะครับเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กขวาเซนเตอร์แบ็ก เป็นแกนหลักของทีมนอริชซิตี้นะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรุ่น U18 ปี ที่เห็นได้ว่าเรายังมีนักเตะอีกมากมายครับ ที่เขานะครับเล่นในอะคาเดมี่เยาวชนหรือว่าเล่นในลีกของยุโรป ซึ่งเป็นนักเตะทั้งลูกครึ่งฟินบาวเนี่ยไม่ใช่ลูกครึ่งนะครับพิรวัตรฟินบาวเป็นเด็กไทยแท้ๆเลยคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยครับ มีคุณปู่บุญธรรมนะครับเป็นชาวเยอรมัน จึงมีทรัพยากรมากมายนะครับที่จะเรียกเข้ามาในการเป็นหัวเชื้อจุด เริ่มต้นนะในการที่จะผลักดันทีมไทยให้ขึ้นสู่ ระดับท็อปของเอเชียหรือสามารถไปฟุตบอลโลกได้ในอนาคตอันใกล้เนี่ย ผมคิดว่าเรารอไม่นานนะ อีกประมาณ 2-3 ปีผมคิดว่าคัดเลือกฟุตบอลโลกข้างหน้านี่แหละเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทยเราอย่างแน่นอนครับ และหลังจากนั้นนะการใช้นักเตะลูกครึ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ห่างไกลจากนักเตะท้องถิ่นของเรา ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นได้นะครับว่าถ้าเราส่งนักเตะของเราไป เล่นอยู่ตามลีกต่างประเทศให้ได้ เช่นบุรีรัมย์นะครับ ถึงแม้ว่าจะนักเตะของบุรีรัมย์อย่างสุประโชคเนี่ยจะไปประสบความสำเร็จในเจลีก แต่ว่านะครับทางแบงค์สุพนัทเหมือนตาเนี่ยไปที่ลีกเบลเยียมอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการลงสนามบ้าง แต่ผมคิดว่าประสบการณ์ที่เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาได้มาจากลีกเบลเยียมในการยืมตัวเนี่ย ทำให้แบงค์เนี่ยผิดหูผิดตาครับตอนเนี้ย รวมทั้งแพทริกกุตาฟสันนะจาก BG เนี่ยก็ผิดหูผิดตาครับแพทริกทำประตูได้นะครับเป็น ประจำนะครับ ผิดจากที่เคย เล่นในลีกไทยก่อนที่จะไปร่วมกับนาราคับในลีก 3 ของเจลีกเนี่ยกลับมาจากเจลีกเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้สม่ำเสมอครับในการทำประตู จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เราจะต้องสนับสนุนให้เด็กเราไปค้าแข่งต่างประเทศให้เยอะๆครับ จะได้ลงหรือไม่ได้ลงก็แล้วแต่นะเอกนิษฐ์ปัญญาตอนนี้ก็เป็นกำลังหลักของเอฮิเมะ FC ไปแล้ว หลังจากที่เข้าไปแล้วเขาไม่ได้ลงนะครับไม่ค่อยได้ลงนะแต่การฝึกซ้อมในลีกต่างประเทศมันหนักกว่าครับมันมีบรรยากาศอีกแบบนึงอ่ะ ที่ทำให้เด็กๆเราเนี่ยมีการพัฒนานะให้นักเตะเราเนี่ย มีพัฒนาการที่ดีขึ้น จุดนี้ผมคิดว่าการไปเหยียบในพื้นที่ฟุตบอลโลกให้ได้ในปี 2030 ซึ่งเป็นเป้าหมายของอิชิและก็สมาคมฟุตบอลเนี่ย ผมคิดว่าเราต้องทำให้ได้และดึงนะครับนักเตะ ที่เป็นลูกครึ่งหรือนักเตะที่อยู่ในลีกต่างประเทศเข้ามาในทีมเราเยอะๆนะครับเพื่อจะให้เด็กไทยได้มองเห็น ได้มีการแข่งขันในการเล่นสปีดบอลแบบนี้แหละเทคนิคแบบนี้เพื่อจะพัฒนาตัวเองขึ้นให้ก้าวขึ้นสู่ในระดับสูงในเอเชียให้ได้ครับ และผมคิดว่านะ จุดเริ่มต้นใน U20 และ U17 ปีนี้นะ ที่ไปชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจอย่างยิ่งและผมคิดว่า U20 กับ U17 ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีลุ้นครับ เรามีลุ้นไปฟุตบอลโลกแน่นอนครับในปี 2025 นี้ไม่ว่าจะเป็น U20 หรือ U17 หลายท่านบอกว่า อาจจะบอกว่า U17 นี่ง่ายกว่าใช่ครับถูกต้องครับ U17 มีโอกาสมากกว่า แต่ U20 ก็ไม่ใช่ว่าหมดโอกาสเสียทีเดียวนะครับมันอยู่ที่กำลังใจและการให้กำลังใจ ผมนะครับอยากจะเชิญชวนแฟนบอลทุกท่านนะครับครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่านให้กำลังใจนักเตะเยาวชนของเราในต้นปีนี้ให้มากๆครับจากมกราถึงเมษายนเนี่ย เป็นช่วงที่สำคัญครับ จุดนี้นะบอลเยาวชนกลุ่มนี้นะ U17 U20 จะเป็นหัวเชื้อนะครับในการที่จะทำให้ฟุตบอลไทยเราเนี่ยก้าวขึ้นสู่ระดับเอเชียและระดับโลกได้นะในอนาคต ให้กำลังใจนะครับให้ passion ที่ดีกับนักเตะด้วยการสร้างบรรยากาศที่ดีในครอบครัวฟุตบอลของเรานะครับ ขอส่งกำลังใจครับให้น้องๆ U20 ทุกคนในการเดินทางไปประเทศจีนนะครับขอให้ประสบความสำเร็จ เราจะติดตามข่าวคราวนะครับความเคลื่อนไหวต่อไปนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในปี 2025 นี้นะครับ
แค่แลมไปอันธนกิจฉันสัตว์ธรรมดาสัตว์ที่ไหน ปรเมศละอองดีพีระดาราสวัสดิ์ชัยวัฒเงินมาดนุพลบุพาพระชาติสัตากลับมาฟุตบอลไทยอย่างรักเราเกรียงไกรฟุตบอลโลกครั้งต่อไป เราเจอกัน Thai football ช้างศึก DNA Thai warrior grandchildren of grandparents fighting hard fight everyone knows fighters from Thailand football tactics long lasting prestige Thai football standards famous in Asia ช้างศึก DNA ชาติไทยลูกรักปู่ย่าไทยสู้ศรัทธาเรารู้นักสู้จากยากแดนไทย มาดามแป้งนักฟุตบอลโลกแข่งรู้จักยุคใหม่ก้าวไกลในแผ่น ไทยชันเอราวัณกาดิเยอะเจ้ายุ่งเทพฝรั่งเศสแดนโซลินที่มาระดาข้ามประเทศไปโอลิมปิกลียกกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาเอราวัณเขาตาว่าของจริง มาถึงซีรูว่าเม็กเซ็กที่เด็กจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าลูฟีท้าเขาขันนครสวรรค์เมืองมาดาไทยโลกก็มายศกรบุรพาจุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แฟนบอลไทยบอลไทย โอ้แค่แลนไปอันธนกิจเชิงชาสัตว์ธรรมดาสัตว์ที่ไหน อรเมฆละอองดีธีรดาลาสวัสดิ์ชัยวัฒน์เงินมาดนุพลบุพภากระชากศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังรักเราเกรียงไกรฟุตบอลโลกครั้งต่อไป ยังรักเราเกรียงไกรฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน